เย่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 
ว่าไง Tamacot Monkoji Adventure ตอนเมฆ
มังโคจิชอบวิ่งไล่จับกับมาเคจิตลอดเวลานะ วิ่งไล่จับกับมาเคจิสนุกที่สุดเลย รู้ไหมที่ Tamacot Monkoji วิ่งเร็วที่สุดเลยนะ
<laughs> มังโคจิวิ่งเร็วจริงๆด้วย วิ่งจับมาเคจิได้ทุกครั้งเลย จำวันแรกที่เราเจอกันได้มา
จำได้เซ วันนั้นมังโคจิเพิ่งมาจาก Tamacot ยังไม่รู้จักใครเลย ที่นี่ที่ไหนกันนะ มีใครอยู่แถวนี้บ้างครับ ได้ยินมังโคจิไหม
ว่าไง
เธอเป็นใครเหรอ ทำไมบินได้ด้วยอ่ะ
ฉันคือเมฆยังไงล่ะ ไม่เคยเห็นหรอ
เมฆ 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 คืออะไรไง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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือเมฆ หรือว่าที่ Tamacot จะไม่มีเมฆนะ
<laughs> อยากรู้ก็ตามมาจับให้ทันก่อนสิ ถ้าจับได้แล้วจะบอก <laughs>
จับได้แล้ว
เธอวิ่งได้เร็วมากเลยนะ ฉันไม่เคยเห็นใครวิ่งได้ทันเมฆอย่างฉันมาก่อนเลย
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเมฆคืออะไรเหรอ
เมฆก็คืออะไรที่เป็นก้อนๆขาวๆลอยอยู่บนฟ้าไง
อ๋อ ก้อนก้อนขาวขาวลอยลอยอยู่บนฟ้าเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว เธอทำอะไรอ่ะ
มังโคจิขอวาดรูปเมฆก่อนนะ เดี๋ยวจะลืม
เธอวาดรูปสวยจังเลย พวกฉันเป็นเมฆ เมฆ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cloud C L O U D cloud
เมฆขาว เมฆคลาว เมฆคลาว C L O U D ข้าว
ส่วนท้องฟ้าที่พวกเมฆอยู่ต้องระบายสีฟ้าด้วยนะ
สีฟ้า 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 เหมือนมากเลย มังโคจิ
เมฆอย่างพวกเราลอยไปลอยมาบนท้องฟ้าทำให้เกิดร่มเงาจากแสงแดดและทำให้เกิดฝนได้แต่ที่ทุกคนชอบพวกเราก็เพราะว่าพวกเราเปลี่ยนเป็นรูปร่างต่างๆได้
จริงๆด้วย มีเมฆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วน้องๆล่ะ เห็นว่าเมฆเป็นรูปอะไรบ้างนะ วงกลม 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 สามเหลี่ยม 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 สี่เหลี่ยม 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 นั่นรูปมังโคจิ มังโคจิ มังโคจิ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว <laughs>
เป็นก้อนเมฆนี่สนุกจังเลยนะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ทุกคนก็เรียกเราว่าเมฆกันทั้งนั้นล่ะไม่ได้มีชื่ออย่างอื่น
แล้วอย่างนี้มังโคจิจะเรียกเธอว่าเมฆก็จะเหมือนเหมือนกับเมฆทุกก้อนเลยแหละสิ เอาอย่างนี้เธอชื่อมาเคจิไหม จะได้เหมือนเหมือนกับชื่อของมังโคจิไง
<laughs> มาเคจิเหรอ ก็ได้นะ มังโคจิกับมาเคจิ
มังโคจิกับมาเคจิ มังโคจิกับมาเคจิ มังโคจิกับมาเคจิ ทำอะไรอะมาเคจิ
อย่างนี้เราต้องทักทายกันเป็นทางการก่อนนะ สวัสดีมังโคจิ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ก็ทุกครั้งที่เราเจอกัน เราก็ต้องทักทายกันแบบนี้ เอามือทั้งสองข้างมาประกบกัน แล้วก็ก้มหัวลง พร้อมพูดว่า สวัสดี เป็นการทักทายแบบไทยๆ
น้องๆ อย่าลืมทักทายเวลาเจอกันด้วยนะ เราทักทายกันเสร็จหรือยังอ่ะ มังโคจิอยากเล่นกับมาเคจิต่อแล้วนะ แต่คราวนี้นะ มาเคจิเป็นคนวิ่งไล่จับมังโคจิบ้างนะ <laughs> ตั้งแต่วันนั้น มังโคจิก็ชอบวิ่งเล่นไล่จับกับมาเคจิมาตลอด
ตอนสายรุ้ง
<laughs> มานี่สิมานี่สิมาเคจิ มังโคจิชอบวิ่งเล่นไล่จับกับมาเคจิมากๆ หลังฝนหยุดก็รีบมาเล่นกันเลย นั่นอะไรอะมาเคจิ ใครมาระบายสีบนท้องฟ้าแบบนี้ สวยจังเลย
อ๋อ คุณสายรุ้งไงล่ะ มังโคจิ
คุณสายรุ้ง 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 คืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือสายรุ้ง หรือว่าที่ Tamacot จะไม่มีสายรุ้งนะ
คุณสายรุ้งก็คือ อะไรที่โค้งๆใหญ่ๆ มีหลายๆสี ที่อยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ยังไงล่ะ
โค้งโค้งใหญ่ๆ หลายๆสีเหรอ
ใช่ใช่โค้งๆใหญ่ๆ หลายๆสี
มังโคจิอยากไปดูคุณสายรุ้งใกล้ๆเรารีบไปกันเถอะ
หยุดก่อน มังโคจิวิ่งไปไม่ทันหรอกนะ กว่ามังโคจิจะวิ่งไปคุณสายรุ้งก็กลับไปก่อนแล้ว
อ้าวคุณสายรุ้งไม่ได้อยู่กับเรานานๆหรอกเหรอมาเคจิ
ใช่แล้ว คุณสายรุ้งจะมาหลังฝนตกตามใจคุณสายรุ้งไม่ได้มาบ่อยๆนะ
งั้นวันนี้มังโคจิก็โชคดีนะสิ <laughs> อ้าวแล้วมีเด็กๆคนไหนโชคดีเหมือนมังโคจิที่เคยเห็นคุณสายรุ้งบ้าง
งั้นขึ้นมาเลย เราบินไปดูคุณสายรุ้งกัน
<laughs> โอ้โห คุณสายรุ้งใหญ่มากๆเลยนะมาเคจิ
ใช่แล้ว คุณสายรุ้งใหญ่เต็มท้องฟ้าเลย คุณสายรุ้ง สายรุ้ง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rainbow R A I N B O W rainbow
สายรุ้ง rainbow สายรุ้ง rainbow สายรุ้ง R A I N B O W rainbow เหมือนมากเลยมังโคจิ
ดูท่าทางมังโคจิจะชอบคุณสายรุ้งมากๆเลยนะ
ใช่แล้วชอบมากๆโค้งๆใหญ่ๆ
มาเลยมังโคจิ
อู้ <laughs> สนุกจังเลย
ส่วนหลายๆสีของคุณสายรุ้งมีกี่สีรู้ไหมมังโคจิ
น้องๆมาช่วยมังโคจินับสีของสายรุ้งกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ใช่แล้วเจ็ดสี เรียกว่าสีอะไรบ้างรู้หรือเปล่ามังโคจิ ก็มีสีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด และสีแดง
สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด สีแดง
ใช่แล้ว แล้วมังโคจิชอบสีอะไรมากที่สุด
มังโคจิชอบสีเหลืองเพราะสีเดียวกับตัวมังโคจิและก็กล้วย <laughs> แล้วน้องๆล่ะครับชอบสีอะไรกันบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อะ นั่น คุณสายรุ้งกำลังจะหายไปแล้ว มังโคจิ รีบกลับกันเถอะ
มังโคจิยังเล่นสไลด์ลงจากคุณสายลุงต่อ แล้วอยู่ๆคุณสายลุงก็กำลังจะหายไป เอ้ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วมาเคจิรับด้วย <laughs> bye bye คุณสายรุ้ง แล้วมาหามังโคจิบ่อยๆนะครับ <laughs> หลังฝนตกอย่าลืมตามหาสายรุ้งกันนะเด็กๆ
ตอนแอปเปิ้ล
ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ตอนกลางวันแล้วล่ะสิ นี่คุณพระอาทิตย์ยิ้มอยู่ตรงหัวมังโคจิพอดีเลย สวัสดีคุณพระอาทิตย์
<laughs> ใช่ใช่ งั้นก็แสดงว่าได้เวลา อาหารกลางวัน
อาหารกลางวัน ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วมังโคจิ อร่อยจังเลยงำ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 
<laughs> เดี๋ยวเราพักกันหน่อยดีกว่า แล้วค่อยวิ่งเล่นกันต่อนะมังโคจิ
ได้เลยมาเคจิ เดี๋ยวมังโคจิพักเอาแรงก่อน ตอนบ่ายๆจะได้วิ่งเล่นต่อได้อีก ครกฟี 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 อุ๊ย อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะมังโคจิ
ไม่รู้เหมือนกันมาเคจิ มังโคจินอนนอนอยู่ แล้วไม่รู้มีอะไรตกใส่หัว จนมังโคจิตกใจตื่นเลย
อ๋อ น่าจะเป็นลูกแอปเปิลอันนั้นล่ะที่ตกใส่หัวมังโคจิ
แอปเปิ้ล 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 คืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือแอปเปิล หรือว่าที่ Tamacot จะไม่มีแอปเปิลนะ
แอปเปิลก็คือผลไม้ที่มีสีแดงๆ เนื้อกรอบๆหวานๆยังไงล่ะมังโคจิ
สีแดงแดงกรอบกรอบหวานหวาน
ใช่ใช่ นอกจากจะอร่อยแล้ว แอปเปิลยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ ส่วนสีของแอปเปิลจริงๆแล้วก็มีสีอื่นๆด้วยนะ นอกจากสีแดงแล้วก็ยังมีสีชมพู สีเหลือง และก็สีเขียวอีกด้วย
น้องๆ มาช่วยมังโคจิดูซิว่าสีของแอปเปิลผลไหนไม่เหมือนที่มาเคจิบอกไว้ ไม่มีแอปเปิลสีน้ำเงิน
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว แอปเปิลหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า apple A P P L E apple
แอปเปิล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  A P P L E Apple เหมือนมากเลยมังโคจิ เรียกเหมือนกันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยเนาะมาเคจิ
ใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> แล้วที่ผลแอปเปิลหล่นลงมาโดนมังโคจิทำให้มาเคจินึกถึงคนคนหนึ่งที่มาเคจิเคยเห็นแอปเปิลตกใส่หัวเขาเหมือนกันแล้วเขาก็เลยบอกทุกคนว่าของทุกอย่างจะตกลงพื้นเสมอเพราะโลกมีแรงดึงดูด
แรงดึงดูดแรงดึงดูดแรงดึงดูดยังไงล่ะมาเคจิ
ก็นี่ไงถ้าเราปล่อยแอปเปิลลงมาจากมือมันก็จะตกลงพื้นแบบนี้หรือถ้ามังโคจิปีนขึ้นต้นไม้แล้วกระโดดออกมาจากต้นไม้ก็จะลงมาที่พื้น
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ทุกอย่างตกจากที่สูงลงมาที่พื้นเสมอเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่บนที่สูงสูงเราก็ต้องระวังไม่ให้ตัวเราตกลงมาไม่งั้นจะเจ็บเจ็บหรือไม่ทำของตกลงมาโดนคนอื่นด้วยนะ สูงสูงต้องระวังสูงสูงต้องระวัง
น้องๆก็ต้องระวังตอนอยู่ในที่สูงๆด้วยนะ ดีจังเลยอย่างนั้นมาเคจิคอยดูนะมังโคจิจะให้แรงดึงดูดป้อนแอปเปิลให้มังโคจิ
ยังไงล่ะมังโคจิ
กันนี่ไง ฮึบอ่าอ่าอ่าอืม อร่อยจังเลย
<laughs> เดี๋ยวมาเคจิลองทำบ้างฮึบฮึบ <laughs>
อ่าระวังติดคอนะมังโคจิ
ตอนกิ้งก่า
มังโคจิและมาเคจิวิ่งเล่นกันอีกแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยวิ่งสนุกมากๆเลยเนาะมาเคจิ
ใช่แล้ววันนี้อากาศเย็นสบายๆเพราะคุณลมพัดมาตลอดเวลาเลย
คุณลมใจดีจังเลยเนาะมาเคจิเดี๋ยวเราเล่นอะไรกันต่อดีล่ะ
เราเล่นซ่อนแอบกันไหมมังโคจิไม่ได้เล่นกันตั้งนาน
ได้เลยได้เลยมาเคจิ
งั้นมังโคจิไปซ่อนนะเดี๋ยวมาเคจิจะเป็นคนหาเอง
มังโคจิไปซ่อนก่อนนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะหาแล้วนะเอ๊ะมังโคจิอยู่ไหนนะตรงไหนนะแถวนี้หรือเปล่านะเจอแล้ว
อุ๊ยตกใจหมดเลยอะมาเคจิ มังโคจิซ่อนไม่เก่งเลยจริงๆอยากมีคนสอนให้ซ่อนเก่งๆจังเลย
เดี๋ยวมาเคจิแนะนำให้มังโคจิ
ใครที่ซ่อนเก่งๆเหรอมาเคจิ
ก็คุณกิ้งก่ายังไงล่ะมังโคจิ
คุณกิ้งก่า คุณกิ้งก่า คุณกิ้งก่าคืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือกิ้งก่าหรือว่าที่ Tamacot จะไม่มีกิ้งก่านะ
คุณกิ้งก่าก็คือสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งมีหลายพันธุ์มากๆแต่ที่มาเคจิจะพาไปดูเป็นแบบที่เปลี่ยนสีได้นะมังโคจิ
โอ้โหเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอมังโคจิไม่เคยเห็นเลย น้องๆคนไหนเคยเห็นกิ้งก่าบ้างยกมือขึ้นหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า
มานี่มานี่คุณกิ้งก่าน่าจะอยู่แถวแถวนี้ล่ะนั่นไงเห็นไหมมังโคจิ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยมาเคจิ
ก็นั่นไงตรงใบไม้นั่นน่ะ
โอ้โหนั่นเองเก่งจังเลยนะคุณกิ้งก่า
<laughs> คุณกิ้งก่ากิ้งก่าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า lizard L I Z A R D lizard
กิ้งก่า lizard กิ้งก่า lizard กิ้งก่า L I Z A R D lizard เหมือนมากเลยมังโคจิ
แต่คุณกิ้งก่าพันธุ์นี้เรียกว่าคาเมเลียนมีความสามารถในการเปลี่ยนสีตัวเองได้เพื่อการพรางตัวและสื่อสารกับพวกคุณกิ้งก่าด้วยกันเอง
โอ้โหคุณกิ้งก่าเปลี่ยนสีอีกแล้วคุณกิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ยังไงอะมาเคจิ
ก็ผิวหนังแต่ละชั้นของคุณกิ้งก่าจะมีเซลล์สีต่างกันโดยแต่ละชั้นจะเป็นสีของแม่สีเลยล่ะ
อะไรคือแม่สีอะมาเคจิ น้องๆรู้จักแม่สีกันหรือเปล่านะ
แม่สีก็คือสีหลักในการที่จะผสมให้เกิดสีใหม่สีต่างๆขึ้นมาได้โดยแม่สีจะมีสามสีก็คือสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะมังโคจิ
สีแดงสีแดง สีเหลืองสีเหลือง สีน้ำเงินสีน้ำเงิน โอ้โห สีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมาเคจิ
ใช่แล้วใช่แล้วที่ผิวของคุณกิ้งก่ามีแม่สีทั้งสามสีเลยทำให้ผสมสีได้ตามที่คุณกิ้งก่าอยากได้เลยล่ะ
งั้นมังโคจิจะพาคุณกิ้งก่าไปเปลี่ยนสีในที่ต่างๆกันนะคุณกิ้งก่า สีส้มสีส้ม สีชมพูสีชมพู สีฟ้าสีฟ้า สายรุ้งสายรุ้ง <laughs>
<laughs> คุณกิ้งก่าน่าจะเหนื่อยแล้วนะมังโคจิ
ฮ่าฮ่าสนุกมากเลย ขอบคุณคุณกิ้งก่ามากๆเลยนะ มังโคจิรู้แล้วว่าจะไปแอบมาเคจิที่ไหน
ที่ไหนหรอมังโคจิ
ก็ที่นี่ไง กองของผลกล้วยไง สีเหลืองเหมือนมังโคจิเลย ทั้งพลางตัวทั้งอร่อยด้วย <laughs>
<laughs> จริงๆด้วย
ทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยนะ มังโคจิ